นายนพดล อินนาเผยว่าอภิสิทธิ์จะให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการ กมธ.เกี่ยวกับ MOU 43-44 หลังจากการยกเลิกที่ไม่สำเร็จ ในวันที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลา 13:59 น.ทาง สว.นพดล ได้ออกมาแถลงต่อพิธาว่าการศึกษาของกมธ.ที่เกี่ยวข้องกับ MOU 43-44 ยังคงเป็นกลางและยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก หลังจากไปตรวจสอบที่จังหวัดตราดพบว่ากัมพูชาได้สร้างแนวดักตะกอนอย่างต่อเนื่องที่ชายฝั่งไทยทำให้เกิดการกัดเซาะพื้นที่ของประเทศไทยจึงแนะนำให้ทัพเรือเปรียบเทียบแผนที่เก่าเพื่อตรวจสอบขนาดความเสียหายนายนพดลกล่าวว่ากัมพูชาไม่ยอมรับหลักหมุดที่ 73 และพยายามขยับล้ำไปต่อ นายนพดลกล่าวว่ากัมพูชาไม่ยอมย้อนกลับและยังพยายามขยับล้ำไปต่อทางกมธ.จึงได้ข้อมูล จากนาวิกโยธินกองทัพเรือว่ามีการละเมิดของฝั่งกัมพูชามากมายทั้งในจังหวัดจันทบุรีและตราดซึ่งฝ่ายไทยได้ประท้วงไปแล้วหลายครั้งนายนพดลกล่าวว่าถ้าไม่ได้ไปตรวจสอบก็คงจะไม่รู้ว่ากัมพูชาละเมิดกี่ครั้งและสถานการณ์จริงอย่างไรข้อมูลที่ได้มาพร้อมกับข้อมูลหลังการประท้วงที่ได้แก้ไขหรือไม่จะนำเสนอในที่ประชุมของกมธ.ในขณะที่มีการถกเถียงเกี่ยวกับการยกเลิก MOU 2543-2544 หรือไม่นายนพดลกล่าวว่าประชาชนยังขาดข้อมูลทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อน MOU 2543-2544 และเขาเชื่อว่าการมีคณะกรรมการ GBC RBC และ JBC จะช่วยในการแก้ไขปัญหานี้ได้ นายนพดลยืนยันว่าหลักหมุดที่ 73 ถูกต้องและได้รับการยอมรับจากทั้งสองฝ่ายถ้ากัมพูชาไม่ยอมรับก็เป็นไปได้ที่จะไม่มี MOU แต่ทั้งสองฝ่ายต้องเคารพกันและยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก นายนพดลยังระบุว่าได้ประสานงานกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ข้อมูลกับกมธ.เพราะเขาเคยนำเรื่องนี้เสนอคณะรัฐมนตรีในการยกเลิก MOU 2544 แต่ยังไม่สำเร็จ จึงเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องนำข้อมูลเหล่านี้เสนอในที่ประชุมของกมธ.เมื่อถามเกี่ยวกับการวิจารณ์ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าทำไมรัฐบาลไม่ใช้กลไกสภาในการยกเลิก MOU 2543-2544 แต่กลับใช้การประชุมต่างๆนายนพดลกล่าวว่ากมธ.ของสวถือเป็นสภาแล้วและเขาได้ยืนยันกับกมธ.ตั้งแต่วันแรกว่าจะไม่ยึดโยงกับเรื่องอื่นแต่จะยึดผลประโยชน์ของชาติและแผ่นดินเป็นหลักจะเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนได้รับทราบและติดตามความคืบหน้าได้ตลอด